ในวันที่ หนึ่ง และ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีการจัดอบรมเกษตรกรในหลักสูตร หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการพัฒนาการเกษตรทฤษฎีใหม่ กระบวนการเรียนรู้ครั้งที่ หนึ่ง ภายใต้โครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ จังหวัดสกลนคร ณ สำนักงานเกษตรอำเภออากาศอำนวย ซึ่งในวันแรกได้รับเกียรติจากนายการกาญจนวงศ์สกุล นายอำเภออากาศอำนวย เป็นประธานในพิธีเปิดและการบรรยายพิเศษ ที่มาวัตถุประสงค์เป้าหมายของโครงการ แนวทางการขับเคลื่อนและการบริหารจัดการภาคการเกษตรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ การบรรยายรูปธรรมของการประยุกต์ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการพัฒนาการเกษตร จากนายวงศ์สถิตโมลาราช ผู้ก่อตั้งและเจ้าของศิริวัฒน์ฟาร์ม ในวันที่สองนะคะจะพูดถึงหลักเกษตรทฤษฎีใหม่จากเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภออากาศอำนวย การคำนวณพื้นที่เก็บน้ำตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่จากเจ้าหน้าที่โครงการชลประทานจังหวัดสกลนคร พูดถึงหลักพื้นฐานและความสัมพันธ์ของการวางแผนการผลิตและการตลาดจากเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภออากาศอำนวย การจัดอบรมในวันดังกล่าวนั้นนะคะ มีมาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เว้นระยะห่างทางสังคม ตามที่กระทรวงสาธารณสุขแนะนำก่อนเข้ารับการอบรมค่ะ การดำเนินงานในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ก็ยังคงติดตามการดำเนินงานการขุดสระกักเก็บน้ำของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ในพื้นที่ตำบลวาใหญ่ มีการขุดสระเพิ่มเติมขึ้นมาอีกจำนวน สี่ บ่อค่ะ ได้แก่ นางสาวพิสมัยนุปทุม พื้นที่เข้าร่วมโครงการ สาม ไร่ ความจุ สองพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตร นางสาวแดนดินผิวโพนม่วง พื้นที่เข้าร่วมโครงการ สาม ไร่ ความจุ สองพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตร นางสาวเอื้อมพรไตรธรรม พื้นที่เข้าร่วมโครงการ สาม ไร่ ความจุ สองพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตร และนางสุธัญญาชาเหลา พื้นที่เข้าร่วมโครงการ สาม ไร่ ความจุ สองพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตร รวมสระกักเก็บน้ำที่ดำเนินการขุดแล้วเสร็จทั้งสิ้นจำนวน สิบหก บ่อ ทำให้ตำบลวาใหญ่มีแหล่งกักเก็บน้ำไว้ใช้ในภาคการเกษตรมากกว่า สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรค่ะ มีการตรวจสอบความถูกต้องรูปแบบขนาดสระป้ายโครงการร่วมกับเจ้าหน้าที่สถานีพัฒนาที่ดิน การทำงานที่ได้รับมอบหมายจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ การติดตามสถานการณ์การทำเกษตรในแปลงของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ การปรับปรุงสภาพดินสภาพน้ำหลังการขุดสระแล้วเสร็จ เพื่อเป็นการสร้างแหล่งอาหาร สร้างรายได้ให้ครอบครัว ครอบครัวมีความสุข สังคมน่าอยู่ ด้วยการทำเกษตรที่ยั่งยืนในอนาคตต่อไปค่ะ